สาธุถ้าโลกนี้มีบาปมีบุญจริงๆข้าพเจ้าก็ไม่รู้ไม่เห็นทำบุญมามากแล้วไม่เห็นมันให้ผล มีแต่ซวยมีแต่จม ถ้าโลกนี้มีพระอริยเจ้า ขอให้มาปรากฏในบ้านข้าพเจ้าภายใน7 วัน ข้าพเจ้าจะถามเรื่องบาปเรื่องบุญถ้าไม่มีก็เลิกเชื่อเลิกทำบุญ มันจนตรอก อธิษฐานลมๆแรงๆมันพอดีกันบาทเนี่ย อาตมาก็ไม่ได้เป็นพระอริยะอริเยอะอย่างดอกฝรั่งมันสิตาย ขี่รถไปสั้นยกๆขึ้นบาทนี่ Maybe I must to die soon maybe malaria disease คอยย่านตายไว้ๆนี่แล้วย่านมาลาเรียกินหัวเลยแหละว่าสั้นยกๆขึ้นบาท ก็เลยพาฝรั่งลงเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้าเข้าไปโน่นเลยทีนี้ ผมอธิษฐานไม่ถึง7 วันมื้อวานนี่มื้อนี้มาแล้วว่าสัน เดี๋ยวเจ้าจะอธิษฐานบ่อธิษฐานคอยก็มาได้มื้อนี้บักอันนี้มันสิตายแล้วมันไข่ว่าสัน หารถจะขั้นพาฝรั่งไปโรงพยาบาลอย่าเผาว่าสัน มันบ่ตายได้นี่ดอกว่าสันผมพี่จะตายก่อนมันว่าสัน เขาสิมาเอาเฮือนเอาสวนเอียงเบิดแล้วเนี่ยว่าสัน ไว้มันบ่ไข่มันสิตายว่าคันบ่ผูกคอตายเอา ก็มัวพูดกันกับตาแสนอยู่นั่น ฝรั่งมันผัดเศร้าไข่แล้วค่ะนี่บ่ทันได้กินยาพอเม็ดบาดเนี่ย ว่าปาเทศกตีเอาหมอนั่นก็ได้ แกก็เล่าให้ฟังการ ล่มจม ล่มสลายทางธุรกิจถูกเขาหลอกเขาต้ม เป็นหนี้อยู่เดี๋ยวนี้ทำอย่างไรจะมีใช้เขา พูดไปพูดมามาลูบหัวเขา อาจารย์ต้องเป็นพระอริยเจ้าคักๆบอกเลขให้แน่ไปสัน พระอริยเจ้าผีบ้าว่าจะไปบอกเลขว่าแต่มันบ่เป็นแนวเพิ่นคันแม่นอีหลีก็ได้ว่าสัน หัวเด็ดตีนขาดพระอริยเจ้าท่านจะไม่หากินอย่างนั้นมันเป็นอเนสนานอกธรรมวินัย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาด จากการแสวงหา อเนสนาเดรัจฉานวิชาเหล่านี้ การหากินที่ไม่ชอบทำอย่างนี้เว้นขาด ดีที่ข่อยบ่เป็นพระอริยเจ้าบ่ฮู้จักเลขพ่อโตข่อยสิบอกเจ้าได้บ่บอกแห่งสิเบิดฮอดเฮือนพุ่นบานเนี่ยเขาบ่ทันได้มายึดทรัพย์มาซั่น อาตมาก็เลยจูงขึ้นชั้นบนดาดฟ้า โอ้ยบอกให้ในถอนเล่าว่าตายคักๆบานว่าซั่น ข่อยสิบอกไปขึ้นเทิงพุ่นว่าย่างน้ำก้นเศร้างาบงาบไปเพิ่นอ้วน ไปถึงนั่งลงก็บอกว่า ตั้งแต่ทำบุญให้ทานมานี่จำได้ไหมว่ามันหมดไปเท่าไหร่ บ่กันบ่แม่นยังต่ำนี่ก็3 ล้านว่าซั่น ดีบ่ดี5 ล้านแล้วว่าซั่น5 ล้านปานผลจะบอกให้ท่านปานนั่นล่ะผมบ่เคยเบื่อหน่ายท่านจักเทื่อว่าซั่น แต่กี้คือเจ้าบ่ซื้อเลขบ่เล่นการพนันจักเทื่อบ่ซื้อปฏิบัติธรรมว่าซั่นเดี๋ยวนี้เด้ซั่นบ่ปฏิบัติบ่จึงอยากซื้อเลขว่าซั่น โยมันสิเป็นไปเบิดแล้วมันบ่มีแล้วว่าเศร้าหยุ่งเศร้าใหญ่เยอะเนี่ย ก็เลยเอาอย่างนี้ คืนนี้ไม่ต้องนอน นั่งสมาธิอยู่นี่นำกันเนี่ย ดูลมหายใจเข้าหายใจออกมันสิได้หยังแล้วว่านั่งนี่แล้ววะ อาตมาก็เลยตอบว่าได้นั่งว่าซั่น แต่ดีฮ้อนมื้ออื่นเช้านี่นั่งมันจนแจ้งนี่ได้นั่งว่าซั่นได้แท้ๆได้นั่งว่าซั่น มันสิได้หยังแล้วว่าได้นั่งว่าซั่น ตั้งแต่ท่านก็ยังท่านมาแล้วฮ้อน5 ล้านผมว่าซั่น ก็เลยบอกว่านั่งสมาธิภาวนาไปนี่ เรื่องเขามายึดบ้านยึดช่องมันยังอีกไกลวันที่20วันนี้เพิ่งจัด วันที่7ที่8บ่ได้หาบมาแต่ในท้องตัวแล้วเฮือนซ่านนี่ก็ได้ว่าซั่น เจ้าตายเจ้าก็สิหาบไปนำอยู่บ่ให้เขาไปโลดไปยังเขาสิไปเลี้ยงอยู่วัดพุ่นเจ้ากินข้าวบ่เทื่อละกระบุงอยู่บ่ว่าซั่น ถามแก พานั่งสมาธิไม่ต้องคุยกันมากนั่งแต่นี่ไปจนถึงสว่างดูลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่เนี่ย ผมสิเบิดหนีอยู่บ่ล่ะละว่าเบิดขนังอีหลีฮอดจัก7 มื้อเลยว่าซั่น หนี้ธนาคารนั้นมันยังน้อย เจ้าจะต้องไปใช้หนี้กรรมหนี้เวรหนี้พ่อหนี้แม่ที่ได้ทำบาปมา หนี้บาปหนี้เวร เจ้าจะเอาเงินไปใส่เขาได้บ่ล่ะนั่งไปนี่มันจะได้ใช้ยิ่งกว่าหนี้ธนาคาร หายแน่ยั่วเอาน้ำ บ่ตายดอก คันมันตายข่อยตายก่อนเจ้าคุณข่อยก็แห้งเป็นหนี้ว่าซั่น หนี้พระพุทธเจ้ายังใส่ว่าท่านเบิดอยู่เนี่ยว่าซั่นกินข้าวเพิ่นอยู่คุมือ อย่าเว้าไปหลายความปานนั้นนะแล้วว่ามันสิเบิดอยู่บนหนี้ธนาคารนี่แล้วว่า โย่เบิดบ่เบิดก็นั่งไปจนเขามายึดผล บ่ได้หาบมานำแต่เมื่อเกิดใส่กันเปิดขึ้นอย่างแจ้ง เบิ่งเขาพลิกไปพลิกมาอยู่เราเมื่อยเราเจ็บเราปวด นั่งเฉย ฮ้อมื้ออื่นเช้าสิเมื่อได้บัดนี่ บ่บอกเลขให้บ่แล้วล่ะว่า <laughs> โอ้ก็บอกเลยเด้บอกให้นั่งก็จนแจ้งเลยนี่แหละสมบัติอันล้ำค่าเรียกว่าธรรมสมบัติเงินซื้อเอาไม่ได้ นี่แหละคือมหาสมบัติกำลังบอกขุมทรัพย์ให้ เจ้าเหตุไปจังสีเรื่อยๆเด้ อย่ามใดเจ้าอุอังสังกญาเจ้าเบิ่งลมหันใจเจ้า ลมหายใจมันเวลามันกัดกุ้มมันจะกระท่อนกระแท่น เห็นไหมล่ะเมื่อเช้ามันจะร้องไห้ดูลมหรือเปล่า บ่ได้เบิ่งเลยหันใจทิ่มซื่อไห้วื้อวื้อไฟบาดนี่ ถ้าดูลมให้สงบดำงับมันก็เศร้าไห้เท่านั้น ลมหายใจเนี่ยมันดีเอามากๆนะ ดูไปเถอะบอกแกไป ก่อนที่จะจากมาก็เลยถามว่าทำบุญให้ทานไปเนี่ยหมดตั้ง3 ล้าน 5 ล้านเนี่ย กับนั่งสมาธิเมื่อคืนนี้ยันสว่างอันไหนมันยากกว่ากันอันนี้ยากละวะ ยากกว่าทำบุญ4 ล้าน 5 ล้านนะวะนั่น เจ้าสิว่าของง่ายบ่แล้วบ่ได้เบิดพอสตางค์เป็นหยังจังว่าเฮ็ดบ่ได้ ทำเอา จากนั้นมาก็หายไปเลยอาตมาก็ไม่รู้เรื่อง วันดีคืนดีขับรถมาหา สาวงามงามมาบ่ทันมีสลงสลาดอกนี่ อาจารย์ขาดแค่นหยังว่าซั่นเด้เพิ่นว่าจะแม่นไก่เว้ยมาฮอด3เทื่อตายรถว่าซั่นมันไก่ว่าซั่น โหคือรวยแท้มื้อนี้มาถามหาขาดแคลนมื้อนั้นคือให้ย่อยๆมื้อนี้เจ้ารวยบ่จะมาถามหาข่อยข่อยบ่ขาดแคลนอีหยังบ่คือเจ้าว่าซั่น แฮ่ๆเพิ่นว่าผมถือเลขตัวเพิ่นว่า ถือเลขแนวใดนั่งไปนั่งมาเมื่อยก็นอนแล้วเวลาว่าอาจารย์หนีแล้วนั่งบ่ได้พอ30 นาทีว่าซั่น นั่งเขาจังน้อยมันหลดแล้วเห็นแต่หมอนก็โงยตึมหลด ตอนจะกลับมาบอกว่าเวลานอนก็ดูลมหายใจเข้าใจออกถ้ามันกลุ้มยิ่งหล่อหลอมสติลงสู่ลมหายใจมันจะนอนหลับง่าย โยมันอุอังหลายผมก็นอนเบิ่งลมก็หลับมาสั่น หลับดีบัดยังมาสั่น พอหลับไปวันหนึ่งก็เลยฝัน ฝันว่าน้ำท่วมมาหมดเลยไม่รู้จะตรงไหน พอมาถึงตนเองอยู่นี่น้ำไม่ท่วมสูงขึ้นสูงขึ้นแต่มันไม่ท่วมเรา เหมือนนอนอยู่ในบ่อลึกๆมองขึ้นไปข้างบน สักพักหนึ่งไม่รู้ใครโยนดาบมาให้เป็นแก้วเขียวปื้อรับได้ทันที แล้วก็เหาะดิ้งขึ้นไปน้ำก็ไม่ท่วมโอ้คือเก่งทำไมเหาะได้พันวะ ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกดีใจว่าเราฝันดี น่าจะดี ต่อมาอีกวันหลังก็ฝันอีกฝันเห็นเด็กน้อยเจ็บแก้มเอามือกำเลยเนี่ย เด็กน้อยมานั่งไห้ว่าเจ็บแก้มเจ็บแก้ม ตามปกติตาแสนนี่เป็นคนเมตตาปราณีสูง แกก็เลยว่ามันลูกไผมาให้เอามืองุ่มแก้มอยู่เนี่ย มันเป็นฝีบ่แก้มมึงเอามาให้กูเบิ่งก่อนนะบักหลาวไปจับมือมันดึงออกจากแก้ม ไปเห็นเลข3ตัวแดงๆอยู่ในแก้มของเด็กตัวนั้น ตัวใดบ่บอกเดี๋ยวซุ่มนี่จะไปหาซื้อเลขอีกปฏิบัติธรรมบ่ทันฮอดวันที่17เพิ่นสิลาเมื่อไวๆหั่น ผมเป็นอย่างนี้หั่นว่าสิไปอันนั้นอันนั้นเด้ ลูกกระเถิกเมียกระเถิกนำกันอีกวันนี้เอาไปใส่หนี้ธนาคารในบัด เขาก็บ่ยึดบัตรเนี่ย ขับรถมาหากูเล่งกูเล่งมาอาจารย์ขาดแค้นหยังเพิ่นว่าบ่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 ว่าบ่ขาดบ่แค้นอิหยังดอกข่อยว่า เพิ่นก็เลยว่าแฮ่ๆผมถือเลขตัวเพิ่นว่า คู่มือนี่บ่เฮ็ดหยังไปหานั่งเอาแต่เลขบัตรเนี่ย